สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า มามาทำความสะอาดเห็ดกันจ้า แล้วก็ จะเอาไป จะไปตากนะคะ เอาไปฝาก เพื่อนๆเนาะ อาจจะไม่ได้ทุกคน แต่ก็จะเอาไปให้มันได้เยอะที่สุดเนาะ เนี่ยสวยมากเลยค่ะ แบบนี้สวยจริง เดี๋ยวคัดเจ๊คัดแบบ ขายาวๆอ่ะทุกคน ที่เจ๊ไปเก็บมาเนาะขายาวๆสวยมากเลย สวยจริงสวยจังเลยก็เลยมานั่งคัดแบบขายาวๆสวยมากเลย หลายคนบอกว่าเจ๊ทำ ทำความสะอาดแบบว่าโอ้โหสะอาดมากต้องปัดให้มันสะอาดขนาดนั้น อันนี้เราแบบกินเองไงเราก็ ทำให้มันสะอาดไปเลย ค่อยๆคัด อืม ปานีตนิดหนึ่งเวลาไปเก็บเจ๊ก็ค่อนข้าง เอ่อคัดเห็ดมากนะคะ ช่วงนี้มันก็ต้องคัดเยอะๆอะค่ะ เพราะว่ามัน เห็ดมันเปียก ถ้าเราไม่คัดเดี๋ยวมันจะเน่าอันนี้ขนาดแบบโอ้โหขนาดเราคัดขนาดนี้นะ มันก็ยังมีแบบแอบ เน่าเปื่อยอยู่ แล้วเดี๋ยวเจ๊ก็จะเอาบางส่วนไปเจียวไข่นะคะ แล้วก็ เออ บางส่วนตาก บางส่วนต้มนะคะ ในในคลิปเดียวกันนี้ก็จะทำแบบ หลายๆแบบที่ เออก็จะมีคนสงสัยว่าเออเก็บเยอะๆมา เออเอาไปทำอะไร อะไรเงี้ยค่ะ ก็มีขายให้เพื่อนบ้างอะไรเงี้ยค่ะเนาะ เพื่อนที่เขาแบบสนใจ เขาอยากเอาไปกินอะไรเงี้ยก็ขายเขาสี่ห้าโลอะไรเงี้ย แล้วแต่ ไม่ได้แบบเก็บขายโรงงานนะคะทุกคน มีโรงงานติดต่อแหละให้เก็บไปขายให้เขาอะไรเงี้ยแต่ก็ ยังไม่มีโอกาสเพราะว่าโรงงานเขาอยู่ค่อนข้างไกลนะคะ ต้องขับรถสองชั่วโมงกว่าเก็บวันต่อวันไปส่งไม่ได้ค่ะต้องหาคน เออไปเก็บช่วยให้มันได้แบบหลายๆกิโลร้อยร้อยโลอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันถึงจะคุ้มนะคะ อืม ซึ่ง เราก็ไม่ได้ว่างตรงกันสักเท่าไหร่ก็ไม่ได้เก็บแบบไปส่งขนาดนั้นนอกนั้นนอกนั้นก็อาจจะแบบ เก็บมีออเดอร์แบบ ลูกค้าเก่าๆที่แบบ เป็นเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยขอให้เก็บให้อะไรเงี้ย ก็ พอขายอยู่อะไรเงี้ยพอได้อยู่ จะบอกว่าเออเก็บไม่ได้เก็บขายโดยตรงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะนะ เราก็ขายให้แบบ เพื่อนๆที่สนิทสนิทกันอะไรเงี้ย ที่เขาแบบ ไม่มีเวลาไปเก็บเห็ดบางคนเขาก็อยากกินเขามีลูกอ่อนอะไรเงี้ยเขาก็เข้าป่าไม่ได้นะคะทุกคนเขาก็มาให้เราไหว้วานเราไปเก็บให้เขาอะไรเงี้ยเขาก็ให้ค่าเหนื่อย อะไรเงี้ยค่ะทุกคนไม่ได้เยอะหรอก ทำไป กว่าเราจะเก็บเห็ดนั่นได้นะก็ใช้เวลานะคะใช้เวลามาทำความสะอาด ใช้เวลามาทำความสะอาดด้วยอะไรเงี้ย แต่ส่วนมากก็ทำเจ๊ทำอ่ะเจ๊ไม่ค่อยแบบ ตัดขาเห็ดออกกล้องเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ก็ส่วนมากก็จะทำมาจากป่าแล้วล่ะค่ะ มีแต่รอบนี้ที่ว่าเก็บมาแล้วก็มาทำที่นี่เพราะว่าตั้งใจ เก็บมาแล้วก็เอามาทำความสะอาดที่นี่แล้วก็คุยกับเพื่อนๆในไลฟ์สดด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบถือโอกาส เอามาทำที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะอืม แต่มันก็ไม่ได้ มันไม่ได้ <coughs> มันไม่ได้สกปรกนะคะทุกคนที่เจ๊เก็บมาเนี่ยเจ๊แบบนั่งปัดด้วยความเคยชินของเราเฉยๆก็เลยแบบปัดอะไรเงี้ย <coughs> แล้วก็ดูแมงดูอะไรไป จริงมันจริงๆมันไม่ได้สกปรก เจ๊แค่แค่แบบความเคยชินเราเฉยๆมันต้องปัดอะไรเงี้ย มันไม่ได้เปื้อน <laughs> เนี่ยค่ะมันไม่ได้เปื้อนแต่ว่าเราหยิบมาแล้วมันก็แบบ ลองปัดปัดดูหน่อย <laughs> ปัดทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ชินชิน ความเคยชินปัดแล้วมันแบบ มันยิ่งเชื่อมั่นได้ว่ามันสะอาดมากขึ้นอะไรเงี้ย <coughs> ด้วยความเชื่ออย่างนั้นเอง อะค่ะทุกคนเดี๋ยว เราไปตากเห็ด ด้วยกันค่ะ ตากใส่ตะแกรงไปดูซิว่าเจ๊ ตากเห็ดยังไงจริงๆแล้วปีที่แล้วเจ๊ก็ทำให้ดูอยู่นะคะ แล้วก็ ทำให้ดูอีก นะจ๊ะนี่ตากแล้วค่ะ วิธีตากเห็ดของเจ๊คือตากแบบนี้นะคะ ถ่ายให้ดูแค่ส่วนหนึ่งนะคะทุกคน นี่เพราะว่ายังไม่ได้ตากทั้งหมดนี่ก็จะห้อยๆอย่างนี้นะคะ นี่ คือตากลมนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะไม่เสียค่าฟงค่าไฟนะคะตากแบบธรรมชาติจ้าอันนี้ก็ได้เห็ดเหลืองมานิดหน่อยจ้ะ เดี๋ยวค่อยๆตากไปทีละหน่อยนะคะทุกคน เสร็จแล้วทุกคนล้าง ล้างดูสวยมากสดมากจ้ะ ใหญ่มาก แต่อันนี้จะใช้แบบวิธี ต้มก่อนนะคะ โหใหญ่สวยมากเลยทุกคน สวยจริงๆเลยจ้า ไปค่ะ เดี๋ยวเจ๊ขออนุญาต ล้างสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปต้มกันนะคะ ส่วนนี้ก็จะแยกนะคะแบบ ไซส์ย่อไซส์เล็กเข้าลงมาหน่อยนะคะนี่ดูสวยมาก อันนี้เจ๊จะเอาไปเจียวไข่ทุกคน นี่ค่ะ ก็จะทำเป็นสะเด็ดน้ำไปต้มไปต้มแล้วก็จะสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ เอาไป ผสมกับไข่นะคะ แล้วก็เจียวอร่อยมากทุกคน มันก็แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่ความชอบของเราเนาะไม่ต้องไปล้างล้างหลายน้ำนะคะ <laughs> สำหรับเจ้ในล้างน้ำเดียวค่ะทุกคน ก็พอ หลายๆหลายๆท่านก็ จะล้างหลายๆน้ำก็ได้เนาะไม่เป็นไร นะคะส่วนตัวก็จะล้างแค่นี้ ล้างรอบเดียวพอ เพราะว่ามั่นใจว่า สะอาด เพราะว่าตอนเราเก็บมาเราเก็บสะอาดอยู่แล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจียวกันจ้า นี่เลยค่ะ ล้างเห็ดต้มเห็ดมาได้แล้ว ก็เอาไปสะเด็ดน้ำออกแล้วก็มาผสมไข่นะคะ เตรียมจะเจียวไข่ใส่ นี่เห็ดดำนะคะทุกคน โอ้ย ขาใหญ่ๆอวบๆทุกคนน่ากินมาก ดู อันนี้จะไม่ได้ผ่ากลางเด้อ ไม่ได้ผ่ากลางเพราะว่าธรรมชาติกินไป มีอะไรอยู่ข้างในก็กินไป แต่ถ้าถ้าใครไม่มั่นใจก็ผ่านะคะ ผ่าป่องตรงกลางแล้วก็ ใส่เจียวไปเลย แต่ว่าสำหรับเจ๊เจ๊สะดวกแบบนี้นะคะ นี่ใส่โหกลิ่นหอมฉุยเลย เจ๊จะเน้นไข่น้อยนะคะ แล้วก็เอ่อ ใส่เห็ดแบบ จุกๆไปเลยจ้า นี่ค่ะ กลับอีกด้านหนึ่ง โอ้โห เหลืองๆน่าน่าทานมากเลยค่ะดู ว้าว กลิ่นนี่ขอบอกเลยหอมมาก อันนี้เจ๊ไม่ได้เน้นไข่นะคะทุกคน มันก็จะเป็นแบบ เราจะกลับเป็นแผ่นไม่ได้นะคะ ต้องแบ่งต้องแบ่งซีกนะคะ นี่รอยที่เจ๊แบ่งเนาะ นี่ค่ะ น่ากินมากค่ะทุกคน นี่ทุกคน โอ้ใส่จานไปแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังอ่าเจียวรอบที่สองนะคะ นี่เดี๋ยวขอกลับก่อนนะจ๊ะ น่ากินเหมือนเดิมจ้ะ อืมน่ากินมากทุกคน นี่คือน้ำพริกปลาทู แล้วก็ เห็ด ไข่เจียวใส่เห็ดดำ ข้าวนิดหน่อยนะคะทุกคนแค่นี้ก็อิ่มท้อง นี่สุขสบายกินง่ายๆ สไตล์เจ๊พาเพลินนะคะทุกคน อืม ฝรั่งได้ชิมแล้วเมื่อกี้อร่อยนะคะ อืม